ครับ เช้าวัน ใหม่ตอนเช้านะครับตอนนี้แดดน่าจะไม่มีฝนนะ ครับ คันนี้ก็ ยุค 90 นะครับ ก็ได้ติดเครื่องแล้วนะครับตอนนี้เหลือวาล์วดังแต๊ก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  เนาะได้ติดเครื่องแล้วนะครับ วันนี้จะมาพาดูระบบแอร์อีกหนึ่งคันเนาะนี่เสียงดังเลยถอยไป ลดเสียงซะหน่อยนะครับ นะครับวันนี้เป็นละครชีวิตอีกหนึ่งเรื่องนะครับผม เป็นละครชีวิตสำหรับ W202 นะครับกับระบบแอร์นะ เนี่ย นะครับกับระบบแอร์ เนาะเดี๋ยวผมจะไปวิ่งไปที่เรียบๆดู วันนี้มันเสียงดังเกิน นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูว่า เป็นเพราะอะไรถึงใส่คอมแอร์ไปหลายลูกแล้วนะครับยังเย็นไม่ฉ่ำนะครับสาเหตุมาจากอะไร อันนี้ตู้แอร์ก็ไปเปลี่ยนมาแล้วนะ dryer แล้วก็คอนเดนเซอร์หรือแผงคอยล์ร้อนนะครับเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับ แต่แอร์ก็ยังไม่ฉ่ำนะครับเราจะไปดูกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะ อันนี้ผมก็ได้ใส่ ลูกใหม่เข้าไปนะแต่เป็นคอมเก่านะครับคือคอมเชียงกงนะครับที่เราไปซื้อมานะครับ นี่ครับเขาเรียกว่า ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับคอมเชียงกง หรือว่าคอมมือสอง ที่เราได้มานะตอนนี้ อาการที่เราใส่คอมลูกใหม่เข้าไปนะครับที่แรกแรงอัดจะดีเนาะขึ้นไปถึง200 ปอนด์นะครับด้านไฮด้านโลก็อยู่ประมาณ ถ้าปล่อยปกติจะอยู่ประมาณทัก30 35 45นะครับ ปอนด์ตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมัน เดี๋ยวผมหาสถานที่ก่อน เอามันตรงนี้แหละ ข้างอู่เลย มันเต็มไปหน่อยอาจจะได้ร่มๆหน่อย นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับจะอธิบายให้ดู เนี่ยไม่ค่อยฉ่ำละฉ่ำอยู่พักหนึ่งนะครับ เปิดให้ดูเลยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น โอเค เครื่องยังติดอยู่ไหมทำไมเงียบจัง อ๋อเครื่องยังติดอยู่นะครับ เครื่องยังติดอยู่ เครื่องเจนี่แหละครับเงียบ วางไปหลายปีแล้ว นะครับอันนี้เครื่องเดิมๆนะครับจะให้ดูนะครับ โอเคนะครับจะอธิบายนิดนึงนะครับ เกจนี่ผมใส่ไป2ด้านเลยนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ด้าน low นะด้าน low ก็คือจะเป็นสายสีเขียวก็มาเข้ากับสายใหญ่นะครับ อันนี้ด้าน high นะครับด้าน high ก็มาเข้ากับแรงดันนะ แรงดันนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าเป็นอาการอย่างนี้นะครับ วาล์วคอมหรือว่าลิ้นเพจด้านหลังจะไม่ดีนะครับ แล้วกำลังอาจจะไม่สมควรจะขึ้นขนาดนี้นะครับด้านดูดนี่ต้องประมาณสัก35หรือ40นะครับตัวนี้ขึ้นสูงเกินเนาะ อันนี้ก็น่าจะขึ้นไปที่250แล้วแต่ยังไม่ถึงนะครับก็คือแรงอัดไม่ได้นะครับ นี่คือสาเหตุที่มันเป็นนะครับแรงอัดไม่ได้ นะครับผม แรงอัดไม่ได้ ถอยเข้าบ้านแล้วมีกลิ่นก็เลย เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับเนี่ยแหละสาเหตุ นะครับ สาเหตุเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ถ้าผมดับเครื่องนะครับ ถ้าผมดับเครื่องไว้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมดับเครื่องนะครับ ดับเครื่องไว้สักประมาณ1 นาที โอเคนะฮะ นี่ไม่ค่อยเย็นละนะครับเดี๋ยวผมดับเครื่องเลยนะ โอเค ตอนนี้ผมดับเครื่องแล้ว นะครับ ดับเครื่องแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมจะมาสตาร์ทนะครับดูว่า อาการที่ ทำไมคอมแอร์ไม่เย็นนะครับ นี่แหละครับก็คือสรุปง่ายๆนะครับกำลังอัดคอมไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นอาการเช่นนี้กำลังอัดคอมไม่ดีเนี่ยพอเรา ดับเครื่องแล้วเกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คือปกติเนาะ เดี๋ยวผมสักพักหนึ่งผมจะให้วาล์วของคอมมันเข้าที่สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็จะสตาร์ทให้ใหม่ให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะ นี่แหละครับ งานที่เราทำถ้าเป็นว่าลูกค้า ซื้อคอมมาเองเนี่ยเราจะโดนค่าน้ำยาค่าย จะโดนค่าน้ำยาแล้วก็ ค่าแรงอีกนะครับผมนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องเวลาเราไปทำแอร์นะครับแนะนำให้ ร้านแอร์รับผิดชอบเลยครับว่ารับประกันกี่เดือนกี่เดือนเนาะอย่างลูกนี้เนี่ย รับประกัน6 เดือนนะครับเอามาใส่ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านแล้วใครเสียค่าน้ำยาใครเสียค่าแรงใครเสียน้ำมันก็คือทางอู่นะครับ ก็ เพราะ พูดกันตรงๆนะครับทางอู่ก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าไปคิดค่าแรง2ครั้งไม่ได้นะครับคิดได้ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละครับ ความรับผิดชอบของอู่จะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านไปทำระบบแอร์ระบบ พวกนี้นะครับอย่าซื้อคอมไปเองนะครับ ไม่งั้นเนี่ยจะเกิดปัญหานะครับเกิดปัญหาเลย นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะระบบมันจะดีแค่ไหนถึงเป็นคอมใหม่มือหนึ่งก็จริงนะครับถ้าเราซื้อคอมมาจากศูนย์ปุ๊บ นะครับ ซื้อคอมมาจากศูนย์ปุ๊บมันจะเกิดอะไร นะครับ ก็เกิดว่าซื้อคอมมาจากศูนย์แล้วจะเกิดอะไรก็จะเกิดว่า หันหลังให้ปุ๊บเขาก็ไม่รับประกันแล้วนะครับ นี่คือเรื่องจริงเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะลองไปสตาร์ทแล้วนะทีนี้ นะครับ ปึ๊บ ประมาณโอเค เดี๋ยว Wi-Fi ไม่ค่อยดีออกมาจากอู่แล้วมันโดดไปโดดมาเนาะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ย กำลังอัดอันนี้เริ่มจะลงแล้วนะครับเนี่ยเริ่มจะลดลงแล้วตัวนี้เริ่มจะเพิ่มขึ้นแล้วถ้าเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับพัดลม speed 2ก็จะทำงานไอ้ speed ก็จะทำงานนะครับอันนี้พัดลมไม่ทำงานเลย นะครับเพราะว่าแรงดันไม่ได้เนาะ แรงดันคอมไม่ถึงนะครับ เพราะนั้นแล้วทำให้ความเย็นไม่พอเห็นไหมฮะ ครับสักพักหนึ่งเขาจะหล่นลงมาเลยนะตอนนี้เย็นนะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเย็นฉ่ำเลยนะครับ คอมบิวหรือว่าคอม นะฮะเห็นไหมค่อยๆไหลลงแล้วเห็นไหมครับเห็นไหม แรงดันค่อยๆไหลลงแล้ว ก็คือเป็นวาล์วที่คอมแล้วก็เพจที่คอมนะครับ เห็นไหมฮะไหลลงแล้ว เห็นไหมพอไหลลงปุ๊บด้าน low เริ่มดันขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะ นี่คืออาการของคอมนะครับเพราะฉะนั้นท่านอย่าไป ถ้าวัดเกจต้องวัดให้ได้ทั้งสองด้านนะครับเราถึงจะวิเคราะห์งานได้นะครับถ้าไปวัดข้างเดียวนี่ จบเกมนะครับวิเคราะห์งานไม่ได้ก็จะเปลี่ยนไปทั่วอย่างว่าล่ะเปลี่ยนแผงเอ้ย ว่าแผงไม่ดีมันเลยไม่เย็นก็เปลี่ยนแผง เปลี่ยน ตู้เปลี่ยนอะไรทุกอย่างนะครับวาล์วเปลี่ยนทุกอย่างแล้วก็ยังไม่เย็นนะครับสรุปแล้วนะครับคันนี้เนี่ย มาจากคอมเนาะอันนี้ก็ไม่ผ่านอีกเหมือนกันนะครับ ไม่ผ่านโอเค นะครับก็เป็นภาระของช่างละ ไม่เกี่ยวกับลูกค้าแล้วทีนี้เพราะว่าลูกค้าเขาจะจ่ายค่าแรงครั้งเดียวนะครับ ค่าน้ำยาครั้งเดียว โอ้ยประตูเขาก็ เขาโช้คมันเสียนะครับโช้คมันเสียมันก็เลยทำให้ปิดไม่ลงเนาะ นี่แหละครับปัญหาเรื่องคอมแอร์ ว่าดีนะครับลูกค้า ไม่ได้ซื้อคอมมาให้ผมนะถ้าซื้อคอมมาให้ผมก็จะโดนค่าน้ำยาค่าแรงอีกรอบนึงนะครับ นี่แหละปัญหาแล้วก็ผมเจอหลายๆเคสอย่างนี้มานะ อย่าซื้อคอมไปให้ช่างหรืออุปกรณ์แอร์ไปให้ช่างนะครับให้ช่างทำทีแล้วเขาประเมินราคามาทีเดียวแล้วก็รับผิดชอบทีเดียวนะถึงจะจบงาน นะครับผม เนี่ย เป็นอย่างนี้นะครับผมเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เลย เพราะอะไรนี่แหละ ไม่เย็นเพราะอย่างนี้ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีเรา เอารถเข้าไปทำแอร์นะครับให้ช่างเขาประเมินราคานะครับแล้วก็สรุปค่าใช้จ่ายให้เลยทีเดียวเขารับผิดชอบไปเต็มๆครับรับประกันให้เท่าไหร่อะไรยังไงนี้เรา อย่าไปสนเลยว่าเขาจะ อะไรอะไรอะไรมากมายนะครับให้ เพราะว่าการทำแอร์เนี่ย พูดตรงๆว่าซื้อน้ำยาแอร์1ถังมาเนี่ยเติมน้ำยาทีละ500 500เนี่ยนะครับน้ำยา1ถังตัวนี้เกือบ 4,000 แล้วนะ13 กิโลเนี่ยถังเล็กๆเนี่ย นะครับ ถ้าเติมน้ำยาแอร์อย่างเดียวเนี่ยที่อู่เจ๊งแน่นอนครับ เพราะอะไรเพราะว่าค่าน้ำยามันแพง นะครับมันแพงเกินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ปล่อยให้อู่เขาทำนะครับผมจะบอกเลยในกรณีเคสอย่างนี้นะ เพราะว่ามันจบยากจริงๆนะครับอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ รับได้ เนาะเพราะว่าเราทำตรงนี้เรารู้จุดบกพร่องรู้อะไรนะครับเราจะทำให้ดูเราก็ยังพลาดนะเพราะว่าคอมเนี่ยเราไม่สามารถ จะรู้ได้เพราะไม่ใช่คอมใหม่เนาะมันเป็นงานมือสองหรืองานบิวหรืองานซื้อมาจากอะไรก็แล้วแต่ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ จะทำให้เราทำงานไม่จบ นะครับ เนี่ย นะครับเป็นประมาณนี้เลย เนี่ยไม่เย็นละนะครับไม่เย็นละไม่ได้แปลกหรอกครับหลายๆลูกที่ FC ท่านเปลี่ยนมาแล้วก็มาเจอเคสอย่างนี้เนาะ ผมว่าไม่ได้แปลกเลยนะโอเค นะ เริ่มนิ่งยัง เริ่มดีขึ้นไหม เนี่ย overhaul ใหม่ ฮะ ไดชาร์จดัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาให้เครื่องเรา มัน original ก่อนเพราะว่า อันนี้ก็ โอ้น้ำหยดท่อเลยเหรอ โอ้น้ำออกท่อเลย นะครับ อันนี้คราบเก่ายังมีอยู่เนาะควันดำเพราะว่า แป๊บเดียวก็หัวเทียนบอดแล้วนะครับไปเล่นอันนี้เราก็ได้ overhaul นะครับ เหมือนกับ overhaul นั่นแหละนะทำวาล์วใหม่แล้วก็ เปลี่ยนแหวนเนาะ เปลี่ยนแหวนอะไรขึ้นไปใหม่เนาะเปลี่ยนแบริ่งชาร์ปขึ้นไปใหม่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เอารื้อประมาณคร่าวๆก่อนเดี๋ยวพี่จะเอารถคันหนึ่งเข้าห้อยเอารื้อตรงนี้แหละ เพราะว่าไม่ผ่านนะครับ คอมลูกนี้ไม่ผ่านเนาะ นี่คอมเก่านะครับ คอมเก่าคอมเก่า เอาอันนี้มาจากไหน อ๋ออันนี้คอม โอ้ ฮะ พอดีกำลัง เอา ฮะ บอกเดี๋ยวจะเอาอีกคันหนึ่งเข้า นะครับมันยังมีอีก มันไม่ผ่านนะครับนี่คือคอมติดรถเนาะอันนี้คือลูกหนึ่งที่ผม ใส่คัน 300e ไปนะครับก็จะมี ตัวนี้อยู่เนาะ อ่ะไม่เป็นไรเรามีลูกสำรองอีกลูกหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะใส่ลูกที่สองเข้าไปดูนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับ